iPhone 11 ยังน่าซื้ออยู่ไหมหลังจากที่มันเปิดตัวมา สองถึงสาม ปีแล้วเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ดีไซน์ของ iPhone 11 เนี่ยเป็นดีไซน์แบบขอบมนนะครับ ซึ่งก็ต่างจาก iPhone 12 แล้วก็ iPhone 13 ที่จะเป็นแบบขอบเหลี่ยมนะครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบดีไซน์แบบนี้มากกว่านะ เวลาจับแล้วอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบสากมือนะครับ เพราะว่า iPhone สิบสอง สิบสาม เนี่ย ตรงนี้ขอบมันจะตัดเลยใช่ปะล่ะ อันนี้ของ iPhone 11 มันก็ยังมนอยู่ไง เวลาจับแล้วก็รู้สึกชอบมากกว่า ส่วนในเรื่องของหน้าจอเนี่ยก็มากับหน้าจอขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นขนาดที่ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป หน้าจอนะครับก็เป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี หกสิบ เฮิร์ตซ์ ธรรมดา หรือที่ Apple เขาเรียกว่า Liquid Retina Display ไอ้ Liquid Retina Display เนี่ยมันเป็นชื่อการตลาดของเขานะครับ จริงๆเนี่ยมันก็คือ แอล ซี ดี เกรดดีๆนี่เอง ส่วนสีสันก็ไม่ได้แย่นะครับ เวลาใช้งาน แต่ก็จะไม่ได้คมชัดเท่าแบบพวกจอ โอ แอล อี ดี ของ Apple นะ ส่วนจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความแตกต่างนะครับกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ คือผมเคยไปจับ iPhone 13 Pro Max ของเพื่อนมานะครับ ก็เอามาเทียบกันเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความแตกต่างในการใช้งานนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า iPhone น่ะระบบมันเสถียรอยู่แล้ว แล้ว motion การเคลื่อนไหวของ Apple เนี่ยมันดูแบบเป็นธรรมชาตินะครับ มันก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าทัชดีเลยนะครับ เนี่ยเห็นปะทัชติดมือเลย ไม่ได้แย่นะ จอ แอล ซี ดี เนี่ย ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันเป็น แอล ซี ดี แบบคุณภาพสูง เห็นไหมโอเค เรามาต่อกันที่เรื่องกล้องเลยนะครับ กล้องของ iPhone 11 เนี่ย กล้องหลังนะครับ จะให้มาอยู่ สอง ตัวด้วยกัน อันนี้เป็นเลนส์ wide เลนส์มุมกว้างปกติ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลทั้ง สอง ตัวเลย ซึ่งก็ให้คุณภาพภาพถ่ายที่ดีเลยนะครับ ไม่ได้แย่เลย ส่วนกล้องหน้าเนี้ยเป็นกล้องหน้าแบบ สิบสอง ล้านพิกเซล ได้ทั้งมุมมองปกติแล้วก็มุมกว้างนะครับ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่เห็นปะกว้างละ อันนี้ก็มุมปกติ แล้ววิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่เราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้ที่กล้องหน้า ถ้าเราเปรียบเทียบกับมือถือ Android แล้วเนี่ยก็ไม่มีแบรนด์ไหนนะครับที่ให้กล้องหน้า โฟร์ เค หกสิบ เฟรมมา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับ iPhone 11 โอเค เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพให้ดูนะครับ นี่ครับคุณภาพ ไม่ได้แย่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องเนี่ยมันจะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่คุณภาพ ไม่ได้แย่นะครับ เนี่ยเห็นปะ มีความคมชัดอยู่เวลาซูมเข้าไปแล้ว โอเค เรื่องต่อไปเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการเล่นเกม ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ใช่สายเกม ส่วนใหญ่เกมที่ผมเล่นเนี่ย ผมจะเล่นอ่าข้ามเวลา เวลาไหนเบื่อเนี่ย เวลาไหนไม่มีอะไรทำเนี่ย ผมก็จะ หยิบเกมขึ้นมาเล่นนะครับ นี่พวกเกมพวกเนี้ย เกมที่แบบไม่ใช่เกมแบบ ที่เขาฮิตกันน่ะ แต่ผมก็ได้ไปสอบถามเกี่ยวกับเพื่อนของผมที่ใช้ iPhone รุ่นเดียวกันเนี่ย ว่าเรื่องการเล่นเกมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เขาก็ บอกมานะว่าคือเรื่องการเล่นเกมทั่วไปเนี่ย พวก อาร์ โอ วี พับ จี หรือพวก Call of Duty อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าทำได้สบายเลยนะครับ ไม่มีปัญหา ถ้าใครจะซื้อมาเล่นเกมเนี่ย ผมคิดว่ามันก็ เป็นตัวที่ คุ้มอยู่นะสำหรับเงินที่เราจ่ายไปอ่ะ โอเค เรามาต่อในเรื่องของแบตเตอรี่กันเลยนะครับ ตอนนี้สุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยของผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะ หลังจากที่ ได้ใช้มาประมาณ สาม เกือบสี่เดือนแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะ สาม เกือบสี่เดือนแล้ว ก็ยังอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้ใช้งานมือถือที่มัน hardcore จนเกินไปนะครับ ผมใช้แบบชีวิตประจำวันเล่นพวกโซเชียลมีเดีย แล้วก็เกมนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ถ่ายวิดีโอลงในช่องของผมเนี่ย แบตเตอรี่เหลือประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็จะเริ่มชาร์จแล้ว เพราะว่า ถ้ามันต่ำกว่านี้มันจะไม่ดีต่อสุขภาพแบตเตอรี่ของเรานะครับ โอเค ส่วนการใช้งานแบตเตอรี่ในแต่ละวันเนี่ย ผมคิดว่าถ้าคุณไม่ได้เล่นเกมหนักๆเนี่ย แบตเตอรี่ก็สามารถที่จะอยู่ได้ตลอดทั้งวันนะครับ ก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีจนเกินไป โอเค iPhone สิบเอ็ด เนี่ยก็สามารถที่จะกันน้ำกันฝุ่นลึก สอง เมตรนาน สามสิบ นาทีได้นะครับ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับมือถือ Android แล้วเนี่ยผม ผมยังไม่ค่อยเห็นตัวไหนนะที่สามารถกันน้ำได้แบบ ได้มาตรฐานที่มันดีขนาดเนี้ย ถ้าจะมีก็ เอ่อ Samsung Galaxy A ใช่ไหม พวก เอ สามสาม เอ ห้าสาม เอ เจ็ดสาม อะไรเงี้ยที่มันเป็นพวกรุ่นใหม่ที่มันออกมา สรุปแล้วมันยังน่าซื้ออยู่ไหม มันยังน่าซื้อครับ ถ้าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องใช้งาน ห้าจี ในตอนนี้ ผมคิดว่าคนที่จะใช้ iPhone สิบเอ็ด เนี่ย คือถ้าคุณไม่ได้ใช้งานอะไรที่มันหนัก ใช้งานทั่วไปชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย ยังไงอ่ะมันก็พอ ถึงจะไม่ได้มีฟีเจอร์ที่มันหวือหวาเหมือน มือถือ Android ในเรทราคาเดียวกันนะครับ อย่างน้อยเนี่ยคุณก็ยังมีกล้อง Wide แล้วก็ Ultra Wide แล้วก็กล้องหน้า ที่ถ่ายได้ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังอีกนะครับ แล้วก็การชาร์จไร้สายที่ไม่มี Android ในเรทราคาเดียวกันเนี่ยเขาใส่มานะครับ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับ iPhone เท็น อาร์ หรือว่า iPhone สิบ อาร์ แล้วเนี่ย เออผมขอเรียกเป็น iPhone เอ็กซ์ อาร์ แล้วกันนะครับ เพื่อทุกคนจะได้เข้าใจ ผมก็ยังแนะนำให้ซื้อตัว iPhone สิบเอ็ด อยู่ดีนะ เพราะว่าในเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์ คือ iPhone เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยมันมาพร้อมกับแรม สาม จิก ส่วน iPhone สิบเอ็ด เนี่ยมาพร้อมกับแรม สี่ จิก นะครับ ในการอัปเดตซอฟต์แวร์ในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่า iPhone สิบเอ็ด เนี่ยมันน่าจะไปได้ไกลกว่า เพราะว่ามันมีแรมอยู่ที่ สี่ จิก นะ อ๋อใช่ ผมลืมบอกไปเดี๋ยววันจันทร์หน้าเนี่ยเป็นวันที่ หก ใช่ไหม งาน Apple ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี เนี่ยมันจะจัดขึ้นตอนเที่ยงคืน ซึ่งก็ย่างเข้าสู่วันที่ เจ็ด พอดี เดี๋ยวหลังจากจบงานแล้วเนี่ย ผมจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับงานนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ